สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับวันนี้ อาอากาศเย็นสบายนะครับ อากาศเย็นสบาย ก็จะเลย พาท่านมาดู บรรยากาศ ของการรอใส่บาตรนะครับ ยามเช้า นะครับ คุณตา คุณตาก็รอใส่บาตรข้างหน้า คุณยายก็รอโมทนาบุญ ออยู่ข้างในนะครับ เห็นบรรยากาศรอบบ้านแล้วรู้สึก คุณตารู้สึกว่าคุณตามีความสุขนะครับ ตื่นเช้ามาได้ทำบุญตักบาตรร่วมกับญาติธรรมทุกท่านที่ บางบางวันนี่ก็จะมีญาติธรรมมาร่วมใส่บาตรด้วย ประมาณสักอ่า อ่าสี่สี่ห้าละสี่ห้าคนนะครับ อันนี้ดูบรรยากาศทางบ้าน ทางหน้าบ้านทางซอยทางหน้าปากซอยติดถนนไฮเวย์นะครับ ติดถนนไฮเวย์ นะครับ อ่า ซึ่งบ้านหลังแรกนั่นนะบ้านหลังแรกอยู่ทางด้าน อยู่ทางด้าน อ่า ซ้ายมือเนี่ยก็มาเตรียม ตักบาตรแล้ว นะครับ เตรียมตักบาตรแล้ว นะครับ อ่าก็ผ่านมาก็ อ่า <laughs> อาจจะเห็นนะครับ อาจจะเห็น อ่ายืนออกกำลังกายอยู่นะครับ อ่า เพื่อนสาธมิกด้วยกันนะครับ เพื่อนสาธมิกด้วยกัน นะครับ ดูถนนใหญ่ไฟถนนใหญ่ก็ยังไม่ได้ปิด นะครับ ยังไม่ได้ปิดเพราะว่าอ่า อากาศ ทางไฮเวย์ไฟยังไม่ปิดนะครับ อ่าที่บ้านคุณตานี่ไฟจะ อ่ามโหฬารไฟจะ เยอะนะครับ ไฟจะเยอะนะครับ ไฟจะเยอะ อ่าก็ก็ ฝากให้ท่านได้ดูกันไว้นะครับ ดูกันไว้ถ้าใครจะมาเยี่ยมคุณตาเนี่ยมาได้เลย มาลงนั่งรถเมล์มาลงหน้าปากซอย นั่งรถ อ่านั่งรถทัวร์มาลงหน้าปากซอยแล้วเดินเข้าเดินเข้ามา แต่พอลงหน้าปากซอยปุ๊บก็ถึงบ้านแล้วล่ะ ถึงบ้านแล้วล่ะ นะครับ ถึงบ้านแล้วไม่ไม่ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลอ่าก็ผ่านหน้าปากซอยมาถึง ประตูที่หนึ่งยังไม่ลงนะครับ ประตูที่หนึ่งนะประตูวัว ประตูวัวสมัยก่อนที่เราทำฟาร์มเนี่ย ประตูที่หนึ่งเนี่ยเราจะ เราจะ มีไว้สำหรับนำอาหารวัวเข้าไป อ่าส่งในฟาร์มนะครับนำอาหารวัวเข้าไปส่งในฟาร์มเพราะประตูที่สองเนี่ย ประตูที่สองที่คุณตายืนอยู่เนี่ย มันเป็นประตูคน นะครับ คนจะเข้าประตูนี้นะครับ คนจะเข้าประตูนี้ นะครับ อ่าคนจะเข้าประตูนี้ โดยปกติวันนี้คุณตาจะมาตั้งใจจะมา ถ่ายรูปพระจันทร์ค้างฟ้าแต่ว่าพระจันทร์ค้างฟ้านี่มันจะไม่ค้างวัน วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ นะครับ อ่าเดือน เดือนอ้ายหรือเดือนยี่เนี่ยคุณตาก็จำไม่ได้ คุณตาก็จำไม่ได้เขาเรียกว่าเดือนอ้ายนะครับเดือนอ้าย นะครับ อ่าก็ ก็อ่าก็ น่าดูนะครับน่าดูบรรยากาศนะครับ อ่า <laughs> เห็นรถจอดอยู่นะครับในนั้นน่ะเป็นโรงเป็นโรงเก็บอ่าเป็นเป็นโรงเก็บเฟือง เอาไหม อ่าเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจว่าโรงโรงเก็บฟางสมัยก่อนเนี่ย จะเก็บฟางได้ประมาณ ห้าพัน ก้อน ห้าพัน ก้อน หรือ หกพัน ก้อน นะครับ อ่า ก็เก็บฟางไว้ใช้ตลอดปี นะครับเก็บฟางไว้ใช้ตลอดปี เราก็ซื้อ อ่า ห้าพัน ก้อนไอ้ ห้าพัน ก้อนนี่ ก้อนละยี่สิบห้าบาทอะนะครับก้อนละยี่สิบห้าบาท ก็ลองคิดดูว่าเท่าไหร่การเลี้ยงวัวการทำฟาร์มนั้นลงทุนไม่น้อย นะครับลงทุนไม่น้อย ตอนนี้บ้านข้างๆเห็นนั่นน่ะ เมื่อสมัยก่อนเป็นบ้านของน้องสาวปลูก ปลูกอ่าปลูกขายคุณตาตั้งใจว่าคุณตาจะซื้อนะบ้านหลังเนี้ย แต่ว่าซื้อไม่ทันเขานะครับซื้อไม่ทันเขา อ่า พระยังไม่มานะครับก็ ว่าไปก่อนนะครับว่าไปก่อน อ่า อ่าตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็จะซื้อแต่ซื้อไม่ทันอยู่เหมือนเดิม นะครับซื้อไม่ทันอยู่เหมือนเดิม เราก็ไปก็ไม่ไม่เป็นไรเราซื้อไม่ทันก็เพื่อนบ้านเขาซื้อไว้เขาก็มาปลูกอะไรต่ออะไรปลูกที่ ที่อ่า อ่าอ่าโรงเก็บรถ นะครับโรงเก็บรถ นะครับ แต่ส่วนบ้านทางทางฟากอีกฟากหนึ่งนั้นเป็นเป็นเถียงนาของคุณตานะครับ แต่ไม่ใช่เถียงนาเถียงนาไม่ใช่เถียงนาแท้หรอกเป็นบ้านที่ปลูกอยู่อาศัยอ่าค่าปลูกมัน <laughs> อ่าสามแสนนะครับเถียงนานี่เขาปลูกเขาไม่ได้ปลูก อ่า เขาก็ไม่ได้ปลูกอะไรมากมายแต่คุณตาปลูกไว้ มันก็เกินเถียงนาไปนะครับเกินเถียงนาไป มีคนมาขอเช่าอยู่ มาขอเช่า คุณตาไม่ได้ให้เช่าเพราะว่า เราก็ปลูกไว้ พักผ่อนนะครับพักผ่อน นะครับ เอ่อพระยังไม่มานะครับ พระยังไม่มา แต่ขอลงก่อนนะครับ ขอลงก่อน ขอลงก่อน ถ้าไม่ลงแล้วนี่ มันจะกลายเป็นอ่าอะไรที่ยาวไปนะครับ อะไรที่ยาวไป อ่า ถ้าสังเกตดูเข้าไปนะครับ เห็นเห็นอ่าแท้งน้ำสูงๆนะครับ แท้งน้ำสูงๆเป็นที่เก็บน้ำบาดาลนะครับ เก็บน้ำบาดาลจ่ายใน รดต้นไม้ใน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 บริเวณนี้ แล้วก็มีต้นไม้ต้นรวงผึ้งซึ่งเราเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่ ที่ที่ ที่สิบของเรานะครับและประจำรัชกาลที่สิบของเรา นะครับ อ่าก็ก็จะดูอยู่นะครับ จะดูอยู่ไอ้อ่าผ่านไป ทางด้านอ่าเห็นมีอ่าพุทธชวลาท่านยืนอยู่ถ่ายคลิปนั่นน่ะ อ่าก็เป็นโรงเป็นโลเป็นเป็นที่เก็บ เป็นที่เก็บเก็บวัวนะครับ เก็บวัว นะครับก็ก็ให้ท่านดูไว้ นะครับ จะเห็นถังสีเขียวเขียวถังสีสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนั่นน่ะ จะเห็นอยู่ห้าถังนั่นน่ะ อ่าเป็นที่เก็บปุ๋ยนะครับ เก็บปุ๋ย นะครับ เก็บปุ๋ยคอก นะครับ เก็บปุ๋ยคอกเอาไว้ใส่ต้นไม้ นะครับ อ่าแล้วก็มีต้นไม้เราเนี่ยนะครับ ลูกอ่าท้อเนี่ยดกมาก เราก็ เราก็ ไม่ได้ไม่ค่อยได้กินหรอก มันก็ล่วงไปบ้างไก่กินบ้าง แจกกันกินบ้าง นะครับ แต่น่าภูมิใจนะน่าภูมิใจ อ่า อ่า วันนี้ขอลงแค่นี้แหละครับ น่าภูมิใจที่